สวัสดีค่ะครูเต้
สวัสดีครับครูเปิ้ล
เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ช่วงนี้นะครับครูเปิ้ลครูเต้กำลังติดตามสถานการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยารายงานเกี่ยวกับฝนตกหนักดินโคลนถล่มน่ากลัวจังเลยนะครับครูเปิ้ล
ใช่แล้วล่ะค่ะ ยิ่งเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยงยิ่งต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องดินโคลนถล่มมีเนื้อหาการเรียนรู้อย่างไร เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
นักศึกษาครับก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของดินโคลนถล่มกันนะครับ ดินโคลนถล่มคือปรากฏการณ์ที่ส่วนของพื้นดินไม่ว่าจะเป็นก้อนหินดินทรายโคลนเศษดินหรือเศษไม้เกิดการเลื่อนถล่มพังทลายหรือหล่นลงมาตามที่ลาดเอียง
ครูเต้คะครูเต้ทราบไหมคะว่าดินโคลนถล่มเนี่ยมีกี่ประเภท
มีอะไรบ้างครับครูเปิ้ล
สำหรับดินโคลนถล่มนะคะ มีองค์ประกอบหลายอย่างด้วยกันค่ะ ทั้งจากส่วนประกอบของดิน ความเร็ว กลไกในการเคลื่อนที่ และชนิดของตะกอนค่ะ ในส่วนของสาเหตุต่างๆ ที่ทำให้เกิดดินโคลนถล่มนั้น มี 5 ประเภทใหญ่ๆ ดังนี้ค่ะ 1. การถล่มแบบร่วงหล่น มักจะเป็นก้อนหินทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็ก ลักษณะอาจจะตกลงมาตรงๆ หรือตกแล้วจากกระดอนลงมา หรืออาจกลิ้งลงมาตามลาดเขาก็ได้ 2. การถล่มแบบล้มคว่ำมักจะเกิดกับหินที่เป็นแผ่น หรือแท่งหินที่แตกและล้มลงมา 3. การถล่มแบบการเลื่อนไกล เป็นการเคลื่อนตัวของดิน หรือหินจากที่สูงไปสู่ที่ราบต่ำอย่างช้าๆ 4. การไหลของดินเกิดจากดินชุ่มน้ำมากเกินไป ทำให้เกิดดินโคลนไหลลงมาตามที่ลาดชัน 5. การถล่มแผ่ออกไปด้านข้าง มักเกิดในพื้นที่ลาดชันน้อย หรือพื้นที่ค่อนข้างราบค่ะ
สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดดินโคลนถล่มมีด้วยกัน2สาเหตุครับ นั่นก็คือสาเหตุที่เกิดจากตามธรรมชาติและสาเหตุที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ครับ แล้วสาเหตุที่เกิดจากธรรมชาติมีอะไรบ้างครับครูเปิ้ล
ค่ะสำหรับสาเหตุที่เกิดจากธรรมชาตินั้นก็คือโครงสร้างของดินที่ไม่แข็งแรง พื้นที่ที่มีความลาดเอียงและไม่มีต้นไม้ยึดหน้าดิน เกิดเหตุการณ์ฝนตกหนักและตกนานๆ โดยเฉพาะฤดูฝนค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับนักศึกษายังมีสาเหตุที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณเต้สำหรับสาเหตุที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์นะคะ ก็คือการขุดไหล่เขาที่ทำให้ไหล่เขานั้นชันมากขึ้น การขุดดินลึกๆในการก่อสร้าง อาจทำให้เกิดดินด้านบนโดยรอบ เคลื่อนตัวลงมายังหลุมที่ขุดได้ การบดอัดดินเพื่อการก่อสร้างก็อาจทำให้ดินข้างเคียงเคลื่อนตัวได้เช่นกันค่ะ
พื้นที่ที่เกิดดินโคลนถล่มส่วนใหญ่มักเป็นพื้นที่ภูเขาสูงที่มีการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินในรูปแบบต่างๆ เช่นพื้นที่ต้นน้ำลำธาร ป่าไม้ ถูกทำลายในหลายๆจุด การบุกรุกทำลายป่าไม้เพื่อทำไร่และทำการเกษตรที่สูง ครูเปิ้ลครับ แล้วผลกระทบที่เกิดจากดินโคลนถล่มมีอะไรบ้างครับ
สำหรับผลกระทบที่เกิดจากดินโคลนถล่มนั้นทำให้เกิดความเสียหายในด้านหลักๆ 3 ด้านด้วยกันค่ะ ได้แก่ผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม ด้านเศรษฐกิจและสังคม ตลอดจนด้านสุขภาพอนามัยและจิตใจของผู้ประสบภัยค่ะ
ครูเปิ้ลครับ แล้วสัญญาณบอกเหตุก่อนที่จะเกิดดินโคลนถล่มจะมีอย่างไรบ้างครับครูเปิ้ล
ค่ะสำหรับสัญญาณบอกเหตุก่อนเกิดเหตุดินโคลนถล่มนั้น ก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากตลอดทั้งวัน ระดับน้ำในแม่น้ำลำห้วยเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วผิดปกติ เกิดรอยแตกบนถนนหรือพื้นดินอย่างรวดเร็ว ต้นไม้ เสาไฟ รั้ว หรือกำแพง เอียงหรือล้มลง ถนนยุบตัวลงอย่างรวดเร็ว เกิดรอยแตกร้าวขึ้นที่โครงสร้างต่างๆ เช่น รอยแตกที่กำแพงค่ะ นักศึกษาคะ เรามาดูกันว่าเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยต่อการเกิดดินโคลนถล่มหรือเปล่าค่ะ
ครับสำหรับพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดภัยดินโคลนถล่มนั่นก็คือบริเวณที่อาจจะเริ่มเกิดการเคลื่อนไหลของตะกอนดินและหินที่อยู่บนภูเขาลงสู่ที่ต่ำในลำห้วยแล้วทางน้ำขณะเมื่อมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องลักษณะของพื้นที่เสี่ยงภัยดินโคลนถล่มมีข้อสังเกตดังนี้ครับพื้นที่ลาดเชิงเขาหรือบริเวณที่ลุ่มใกล้เชิงเขาที่มีการพังทลายของดินสูงที่ลาดเชิงเขาที่มีการขุดหรือถมเป็นพื้นที่ที่เคยเกิดดินโคลนถล่มมาก่อน บริเวณที่มีการเปลี่ยนแปลงความลาดชันของชั้นดินอย่างรวดเร็ว ซึ่งมีสาเหตุมาจากการก่อสร้างครับ
หลังจากที่ได้ฟังไปแล้วนั้น นักศึกษาจะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวเลยใช่ไหมคะ สำหรับแนวทางการป้องกันการเกิดเหตุดินโคลนถล่มที่ดำเนินการโดยภาคประชาชน การป้องกันการเกิดเหตุดินโคลนถล่มที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั้น นอกจากจะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงแล้ว คนในชุมชนควรร่วมมือกันในการกำหนดแนวทางป้องกันภัยพิบัติดินโคลนถล่มในพื้นที่เสี่ยง ซึ่งทำได้อย่างไรบ้างคะครูเต้คะ
สำหรับแนวทางการป้องกันมีดังนี้ครับ 1. ร่วมกันดูแลรักษาและป้องกันไม่ให้มีการตัดไม้ทำลายป่า 2. คนในชุมชนควรร่วมกันจัดสรรพื้นที่ป่าเป็นเขตป่าอนุรักษ์ 3. สำรวจบริเวณพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในการเกิดดินโคลนถล่ม 4. ทำลายหรือขนย้ายกิ่งไม้ที่ถูกน้ำพัดมาสะสมขวางทางน้ำ 5. จัดตั้งกลุ่มเครือข่ายเฝ้าระวังและแจ้งเหตุแผ่นดินถล่ม 6. จัดทำแผนอพยพ แผนการช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประสบภัยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักศึกษา แล้วอย่าลืมทำแบบทดสอบท้ายบทเรียน แล้วพบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ครั้งต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ